ทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่บนถนนธนรัตน์ครับเป็นปากทางของเขาใหญ่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมจุดนี้จะเป็นจุดทางเชื่อมขึ้นลงของมอเตอร์เวย์นะครับสายบางปะอินกรุงเทพนั่นเองคุณผู้ชมครับเรากำลังจะได้ใช้ในอนาคตอันอีกไม่นานครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านถามมาว่ามีบ้านพักตากอากาศสวยๆให้เลือกชมไหมนะครับ โอกาสดีครับปอนมีมาให้หลังนึงครับผมตั้งอยู่ไม่ไกลจากด่านมอเตอร์เวย์นี้เองนะครับ จากจุดนี้นะครับมุมเซเว่นให้เลี้ยวซ้ายนะครับถนนเส้นนี้จะมุ่งหน้าไปสู่ตำบลขนงพระใต้ครับคุณผู้ชมที่ตั้งของเขาจะอยู่ในโครงการ Waterview นะครับ Waterview Park นั่นเองครับนะฮะสองข้างทางจะอุดมไปด้วยของซื้อขายมากมายนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว จากจุดนี้มุ่งหน้าไปเพียง4 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบ้านหลังนี้ด้วยกันครับ คุณผู้ชมครับพอเราเข้ามาสักครู่นะครับ วอเตอร์วิวพาร์คจะอยู่ขวามือให้เลี้ยวซอยนี้นะครับจะอยู่เยื้องๆกับเซเว่นครับนะซึ่งสะดวกมากๆสังเกตไม่ยากเลยครับ ทางเข้าโครงการก็เข้าไปอีกระยะหนึ่งนะครับจากนั้น เราก็จะ มีนะฮะในส่วนของ ป้อมรปภนะฮะตอนนี้ ทางรปภก็มีคนดูแลนะครับประจำโครงการนะฮะ ต้องเรียนให้ทราบว่าโครงการนี้เราจะต้องข้ามคลองซึ่งเป็นลำน้ำลำตะคองนะครับก็จะมีสะพานอยู่ นะครับเป็นโครงการที่มีความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็มีลูกบ้านอยู่ไม่ต่ำกว่า 40-50 หลังคาเรือนนะครับรวมไปถึงในส่วนของ ที่ดินเปล่านะฮะหลายๆท่านก็ซื้อเก็บนะครับ หลายๆท่านก็มีการ เปลี่ยนมือนะครับยกให้ลูกหลานเป็นที่เรียบร้อยข้ามสะพานนะครับ ที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ ระหว่างนี้ก็แต่ละบ้านนะครับมีการปรับปรุงมีการสร้างเพิ่มเติมนะฮะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างมีความ เฉพาะตัวนะฮะเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่มีความเป็น tropical พอสมควรคุณผู้ชมครับนะสังเกตจากต้นไม้นะฮะของโครงการนี้มีมากมายเหลือเกิน ตรงนี้นี่เองครับที่เป็นจุดเด่นของโครงการนะฮะเพราะว่าเรียนให้ทราบว่าถ้าเรา ดูจากบ้านจัดสรรนะครับแต่ละแห่งสมัยนี้จะหาต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ให้ความร่มรื่นความ เย็นสบายอย่างนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับเราซื้อที่ดินนะฮะรวมไปถึงตัวบ้านแล้วก็แถมให้ด้วยต้นไม้นะครับ ธรรมชาติอย่างนี้ น้อยแห่งจะมีให้เลือกนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่มี community นะครับ ลูกบ้านแต่ละท่านมีไลน์กลุ่มนะครับ แต่ละท่านก็ใช้เป็นบ้านหลังที่2เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ยามเลิกงาน โดยเฉพาะอนาคตวันข้างหน้านะครับมอเตอร์เวย์สร้างเสร็จแล้วคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพก็มาพักผ่อนที่นี่ประหนึ่งเป็นบ้านที่เดินทางไม่ไกล เพราะฉะนั้นที่นี่นะครับมีอากาศที่ค่อนข้างบริสุทธิ์เหมาะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ให้ท่านมาพักอยู่ที่นี่ได้สะดวกสบายมากๆครับคุณผู้ชม มาถึงแล้วครับทุกคนครับ เป็นบ้านหลังนี้ครับ นี่ โอ่งโถงใหญ่โตอย่างนี้เลยนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดด้วยรั้วคาวบอยเล็กๆนะครับ อยู่หน้าบ้าน รูปแปลงของเขาจะเป็นรูปถุงเงินคุณผู้ชมครับ บริเวณหน้าบ้านเขาจะ ป้านนะครับ ด้านนี้ป้านเนาะส่วนด้านใน เขาจะเล็กลงไปนะครับ ซึ่งสังเกตว่าคุณเจ้าของบ้านเขาเลือกตำแหน่งวางบ้าน ให้ชิดฝั่งถนนเข้าไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้มีบริเวณ ในส่วนของสนามหญ้านะครับเป็นลานอเนกประสงค์กว้างๆนะครับ เอาไว้ใช้สอย นะเยอะๆ แล้วก็เป็นเห็นวิวเทควิว ภูเขาฝั่งนู้นได้ด้วยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ปอนพาคุณผู้ชมเข้าไป นะครับขออนุญาตเรียนว่านะครับที่ดินผืนนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เขาจะเป็นนส.3กหรือโฉนดครุฑเขียวนะครับ ซึ่งสามารถซื้อขายได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด นะแล้วก็ที่ดินผืนนี้เนื้อที่ 244 ตารางวาครับคุณผู้ชม นะครับ ประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้างอยู่3ชิ้นนะครับ ส่วนนี้ก็คือบ้านหลักนะครับเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ แล้วก็จะมีเรือนรับรองอยู่มุมนี้ แล้วก็ บ้านเก็บของนะครับ ตรงนี้ นะเดี๋ยวปอนพาคุณผู้ชม ชมบริเวณ ให้ทั่วก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาเข้าไปชมตัวบ้าน นะเริ่มจากมุมตรงนี้ก็คือประตูสไลด์เล็ก ๆ นะครับ หน้าบ้านเนาะ ปอนขออนุญาตพาทุกท่านเริ่มจากมุมนี้ก็ได้ครับนะ นี่จากด้านข้างที่มีสนามหญ้าโล่งๆกว้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามายืนอยู่บริเวณด้านในแล้ว นะครับ ก็เป็นรั้วเตี้ยๆนะครับ จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ทั่วถึง นะครับ อย่างที่ปอนเรียนให้ทราบครับว่า บ้านหลังนี้เนี่ย มีคุณลักษณะพิเศษมากๆนะครับ คุณผู้ชมซึ่ง ส่วนใหญ่ต่างจังหวัดจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่กรุงเทพจะมีเยอะเนาะ บ้านหลังนี้นะครับ สั่งสร้างด้วยระบบ HARM นะครับของ SCG นะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดศึกษาจะทราบดีว่า นะครับ เป็นบ้านที่ค่อนข้างมีโครงสร้างแข็งแรง แล้วก็มี มูลค่าการก่อสร้างค่อนข้างสูงนะครับ รวมไปถึงใบรับประกันนะครับใบ certificate เนี่ย 20 ปีนะครับ แล้วก็ในแต่ละปีจะมีการหมุนเวียนของ ทีมงานนะครับของทาง SCG เนี่ยมาตรวจสอบคุณภาพตลอดเวลานะครับ มีการ maintenance มีการ service นะครับ ดูโครงสร้างรวมไปถึงระบบหมุนเวียนอากาศอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่ปัญญาพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในนะครับ แต่ตอนนี้ เดินชมบรรยากาศโดยรอบก่อน นะฮะอันนี้จะเป็นระเบียงที่เอาไว้ take view นะครับ จะเห็นมุมนู้น นะ นี่ก็จะมี บริเวณหญ้ากว้างๆนะครับ ไปโซนหลังบ้านแล้วก็จะมีเรือนรับรองอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ความพิเศษของบ้านหลังนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อย่างที่ปอเรียนได้ทราบครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่ ติดริมน้ำนะครับลำน้ำลำตะคอง อยู่ตรงท้ายบ้านนี้เองนะครับ สวยงามมากๆคุณผู้ชมครับนะแล้วก็จะมีต้นไม้ประปรายนะครับ เพื่อไม่ให้รกหูรกตาเนาะ มีต้นขนุนนะครับ ต้นมะม่วงโอ้มะม่วงนี้ พันธุ์อะไรเนี่ยงามเมืองย่าหรือเปล่า นี่ครับ นี่เป็นช่วงที่แล้งที่สุดของปีนะครับ ก็ยังมีน้ำให้ใช้ได้ตลอดปีอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชม ส่วนหน้าน้ำไม่ต้องพูดถึงครับ ก็จะมีน้ำไหลผ่านนะครับ ให้ใช้ได้ตลอด นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ นี่ตรงนี้ก็มีต้นไม้ต้นไผ่ใหญ่ ๆ นะครับ มุมนี้ก็ตัดแต่งได้ตามสบายนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ น้ำสามารถปั๊มขึ้นมาใช้งานสวนงานเกษตรได้ตลอดทั้งปีครับ ไม่แล้งนะครับนี่ มุมนี้เป็น เรือนรับรองนะครับ ขออนุญาตไปอีกมุมต่อไปครับคุณผู้ชม สำหรับ story ของบ้านหลังนี้นะครับ คุณเจ้าของเป็นฝรั่งชาวต่างชาติครับ ยังพักอาศัยอยู่ที่นี่นะ แต่ แผนไว้ว่าบั้นปลายจะไปอยู่ที่กลับไปอยู่กับญาติๆที่ต่างประเทศเช่นเดิมครับเนาะ คนถือกรรมสิทธิ์ของโฉนดก็คือ เป็นชาวไทยนะครับ เป็น พี่น้องเป็นของภรรยาชาวไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนพาคุณผู้ชมแวะไปดูบรรยากาศ ยายสวัสดีครับ ขออนุญาตมาถ่ายวิดีโอบ้านครับ จ้าเดี๋ยวขอขึ้นไปดูวิวนู้นนิดนึง จ้า นี่ตรงนี้นะครับ นี่มุมนี้ก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดวนนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะทำบันไดไว้โซนนี้ พื้นที่บ้านเพื่อนบ้านจะเป็นบ้าน เปล่าๆนะครับ ไม่มีผู้อยู่อาศัยแต่เขาดูแลตลอดนะ เป็น เจ้าของร้านอะไหล่ในตัวอำเภอปากช่องครับนะ ไม่มีใครมาอยู่นะครับ เพื่อนบ้าน จะปล่อยไว้โล่งๆอย่างนี้เลย นี่คือมุมของ ระเบียงดาดฟ้านะครับ เห็นวิวทิวเขานะครับ ตรงนี้ทำวิวไว้ให้แล้วนะครับ นี่ จะสวยๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับนะ นี่เป็นมุม 360 องศานะครับบอลพยายามถ่ายทอดให้เห็นทุกมุมมอง นะครับบอลพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ ในส่วนของวิวดาดฟ้านะครับของเรือนรับรอง ซึ่งเราก็จะเห็นวิวเขานะครับทิวไกลนู่นเลย นะครับแล้วก็จะคั่นด้วย ลำน้ำลำตะคองอย่างนี้นะครับส่วนที่ดินฝั่งตรงข้ามนู้นก็ชาวบ้านชาวไร่จะปลูกข้าวโพดนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวกันเป็นช่วงๆครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวบ้านกันคุณผู้ชมครับไปเชิญครับ คุณผู้ชมครับเรามาเริ่มจากจุดทางเข้าบ้านเลยประตูอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ ในส่วนของ นะครับเคาน์เตอร์แล้วก็ส่วนของตู้แขวนนะครับระบบฮามเขาจะทำไว้ให้สำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับจะมีตู้อบในส่วนนี้ไว้ให้นะครับแล้วก็เตาไฟฟ้าอย่างนี้ นะครับแล้วก็ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำคุณผู้ชมครับ นี่เลย ครบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น สุขภัณฑ์เกรด A นะครับแล้วก็ในส่วนของ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็มีอ่างล้างจานในมุมนี้ แล้วก็ตู้เย็นใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะคุณผู้ชมครับ นี่คือบริเวณ โซนทางเข้านะครับแล้วโซนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของทางขึ้นไปชั้น2นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น living room นะครับขนาดใหญ่ นะครับซึ่งแน่นอนครับวิวก็จะเห็น ภายนอกอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนที่เอาไว้นั่ง พักผ่อนนะครับได้อย่างสบาย นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นระเบียงเมื่อครู่ที่ปอนพาคุณผู้ชมชมภายนอกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ กลับเข้ามาสู่ภายในตัวบ้านนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบว่า บ้านหลังนี้นะครับก็จะมีชั้นล่างก็จะมี1ห้องนอนใหญ่เป็น master bedroom ในส่วนนี้ นะครับก็จะมี ห้องนอนใหญ่ขนาดนี้เลย นะครับก็จะประกอบไปด้วยเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ นี่ครับก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ให้บรรยากาศภายนอกเช่นกัน แล้วก็ ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าบ้านหลังนี้นะครับคุณเจ้าของ ยกเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกชิ้นนะครับนี่คือความพิเศษ รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เห็นทั้งหมดเลยยกเว้นของใช้ส่วนตัวคุณผู้ชมครับ ถึงเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมปอนขออนุญาต เปิดราคาให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะครับ เนื้อที่244 ตารางวานะครับประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้าง3ชิ้นนะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ บ้าน2ชั้นเรือนรับรองแล้วก็ห้องเก็บของนะครับแล้วก็วิวริมน้ำ นะครับจากเดิมคุณเจ้าของเปิดราคาไว้ที่13,500,000 บาท นะครับแต่ตอนนี้ปอนขออนุญาตนะครับ ปรับราคาให้ใหม่นะครับตอนนี้อยู่ที่8,500,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ ราคาดีมากๆนะฮะแล้วความพิเศษของบ้าน SCG ระบบ HARM นะฮะ คุณผู้ชมหลายๆท่านรู้จักดีนะฮะในส่วนนี้ก็จะเป็น ระบบ Air Factory นะครับ เป็นระบบที่ signature ของทางฮามเขานะครับ ใช้ นะครับฟอกอากาศ นะครับ เอาอากาศดีเข้ามาสู่ภายในตัวบ้านนะครับ แล้วก็เอาอากาศเสียนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มประจุบวกลบนะครับสำหรับช่วงโควิดแบบนี้นะเขาก็ นะครับมีการหมุนเวียนอากาศดีนะโดยไม่ต้องใช้แอร์เลย นี่ตอนนี้นะครับในบ้านไม่ได้เปิดแอร์นะ ระหว่างที่ปอนรีวิวอยู่นี้ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ซึ่ง เราจะได้บันไดที่แบบ มีลูกตั้งลูกนอนที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ เดินเหินสบายอย่างนี้คุณผู้ชมครับ นี่เลย ขึ้นมาสู่ชั้น2นะครับ นี่ตรงนี้อย่างที่ปอนเรียนให้ทราบครับ อันนี้เป็น ระบบ Air Factory นะครับ ที่ใช้หมุนเวียนอากาศ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาก็จะมีห้องมุมสันทนาการนะครับ มุมเล่นเกม นี่ก็จะ มีวิวนะครับพาโนรามาเลย ตรงนี้ก็จะเห็นในส่วนของข้างบ้านนะครับ ทางรถวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็มุมนี้ เห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นโซนของหน้าบ้านอีกโซนหนึ่ง นะ ถัดมาคุณผู้ชมครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ประกอบไปด้วย3ห้องนอนนะครับ ห้องขวามือนะครับ ตรงนี้ เฟอร์นิเจอร์นี่ให้หมดเลยคุณผู้ชมครับ นี่ตรงนี้ก็จะเห็นสวนเล็กๆหน้าบ้านอันเมื่อครู่นะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองออกจากห้องนอนในซีกขวาของตัวบ้านนะครับ บริเวณหน้าบ้านนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ห้องนอนนี้ให้ความเงียบสงบนะครับ แล้วหันหน้าไปทิศดีมากครับคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในห้องถัดไปนะครับ จะเป็นห้องฝั่งตรงกันข้ามนะฮะเหมาะสำหรับคุณลูกบ้านนะครับ ท่านใดที่มีครอบครัวใหญ่นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ขนาดของห้องค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นทิศที่ดีทีเดียว นะ ห้องนี้ก็จะให้มุมมองในส่วนของหลังบ้านนะครับ ซึ่งเป็นทิศที่สามารถมองไกลออกไปได้เห็นถึง นะครับ ในส่วนของ ทิวเขานะครับ โซนนี้ทีเดียวนะอากาศจะโฟลว์มาจากมุมนี้ครับ นะซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมครับ มีคุณสมบัติพิเศษอีกมากมายหลายจุดเหลือเกินที่ปอนอาจจะทำวิดีโอแล้วก็บรรยายได้ไม่หมดนะครับ ในราคา 8,500,000 บาท ค่าโอนฝ่ายละครึ่งนะครับ เหมาะมากๆนะครับ ยังไงปอนขออนุญาตนะครับ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วก็เรียนเชิญนะครับ มาลงสถานที่จริงนะครับ นัดหมายปอนเข้ามาดูได้เลย แล้วพบกันนะที่นี่นะครับคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ปอนต้องขอตัวแล้วนะ ขอให้ทั้งทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ